สำหรับใครที่สงสัยก่อนหน้านี้ว่าซัมซุงจะก้าวออกจากวิกฤตโน้ต7ได้ยังไง และแสงสว่างปลายอุโมงค์จะอยู่ที่ไหน Samsung Galaxy S8 smartphone flagship รุ่นใหม่นี่แหละค่ะ ใบเบิกทางที่ทำให้แบรนด์กลับมาเชิดหน้าชูตาได้อย่างภาคภูมิใจในโลก mobile อีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราชอบใน S8 เรามาดูสเปคกันค่ะ อย่างที่เห็นตามภาพเลยนะคะ Samsung เปิดตัวออกมาพร้อมกัน 2 รุ่น คือ Galaxy S8 และ S8 Plus มี 2 ขนาดหน้าจอ 5.8 นิ้วและ 6.2 นิ้วตามลำดับ และวันนี้เครื่องที่เราจะมาพูดถึงก็คือ S8 ค่ะ เอาละมาดูสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับ S8 กันค่ะ ข้อที่ 1 ดีไซน์สิ่งแรกที่เราชอบและมันจะโดดเด่นเด้งดึงเป็นสิ่งแรกที่คุณก็เห็นเช่นเดียวกัน ก็คือดีไซน์นี่แหละค่ะ คราวนี้ซัมซุงถือว่าได้เกรด A ในเรื่องของการออกแบบไปเลยนะคะ เพราะว่า S8 มีดีไซน์ที่เนี้ยบไปหมด พื้นที่หน้าจอเพิ่มขึ้นแต่ขนาดของโทรศัพท์ไม่ได้ใหญ่ขึ้นตามทำให้ยังจับถือถนัดมือได้ค่ะ และดูขอบจอที่แทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลยนั่นสิคะ ขอบจอบางแบบนี้ทำให้โทรศัพท์ดูกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ชนิดไม่มีแปลกแยก ปุ่มโฮมที่หายไปก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าซัมซุงเขาฝัง Haptic Engine เอาไว้ใต้จอ เมื่อแตะปุ่มโฮมหรือว่าปุ่ม Back เราก็จะสัมผัสแรงสั่นได้เบาๆ ให้พออุ่นใจว่ามันยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน จะมีติดอยู่นิดนึงก็ตรงที่ตัวสแกนลายนิ้วมือที่เราคุ้นเคยนั้น ถูกอัปเปหิไปอยู่ด้านหลังใกล้ๆกับกล้อง เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะกลับมาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะ ข้อที่ 2 ปลดล็อกด้วยใบหน้า S8 มีฟีเจอร์รักษาความปลอดภัยให้เลือกหลายประเภท หนึ่งในนั้นก็คือการปลดล็อกด้วยใบหน้าของเราค่ะ ก่อนจะใช้งานก็แค่ต้องตั้งค่า เปิดกล้องหน้าให้โทรศัพท์จดจำใบหน้าของเราไว้ แล้วหลังจากนั้นทุกครั้งที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เมื่อมันได้เห็นหน้าเราก็จะปลดล็อกให้ทันที ภายในระยะเวลาเสี้ยววินาที อันนี้รวดเร็วสะดวกสบายขึ้นมากจนแทบจะลืมตัวสแกนลายนิ้วมือไปได้เลยค่ะ พูดถึงตัวสแกนลายนิ้วมือที่ถูกย้ายไปอยู่ข้างหลังกันสักหน่อยนะคะ นี่เป็นดีไซน์ใหม่ที่ต้องทำความคุ้นเคยกันเล็กน้อย ข้อเสียก็คือถ้าหากไม่ทันได้มองแล้วก็ใช้นิ้วแตะลงไปผิดที่ ก็อาจจะเป็นการแตะลงไปที่เลนส์กล้องหลังจนเลอะมัวเอาได้ง่ายๆ แต่หากปลดล็อกด้วยใบหน้าเป็นหลักแล้วก็ปัญหาก็จะหมดไปค่ะ หรือว่าจะเลือกปลดล็อกด้วยม่านตากับตัว Iris Scanner ก็ได้นะคะ ฟีเจอร์นี้ถือเป็นตัวเด่นของ Note 7 เลย น่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีใครได้ใช้ ไม่เป็นไรค่ะ มาใช้บน S8 แทนค่ะ ข้อที่ 3 กล้อง หลายๆคนชื่นชอบกล้องของ Samsung อยู่แล้วนะคะ ซึ่งกล้อง S8 ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง กล้องหลังความละเอียด 12 ล้านพิกเซล Auto Focus Dual Pixel มีระบบกันสั่น OIS รูรับแสง f1.7 ให้ความสว่างสวยสดใสตามสไตล์ของกล้อง Samsung ถ่ายภาพแสงน้อยได้ดีขึ้น ภาพสว่างคมชัด และถ่ายวัตถุเคลื่อนไหวได้ดีกว่าเก่ากับฟีเจอร์ Enhanced Image Processing ค่ะ สนุกสนานกับลูกเล่นมากมายทั้งฟิลเตอร์และสติกเกอร์ เปลี่ยนเป็นโหมด Pro ก็ถ่ายภาพ bokeh หน้าชัดหลังเบลอได้ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนั้น auto focus รูรับแสง f1.7 มีระบบตรวจจับใบหน้าเลือกจุดโฟกัสได้ แถมยังทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยเหมือนกันค่ะ น่าจะทำให้คนรักเซลฟี่ตกหลุมรักได้ไม่ยากเลยค่ะ ข้อที่ 4 ผู้ช่วยส่วนตัว Bixby สมัยนี้แล้วใครๆก็ต้องมีผู้ช่วยส่วนตัวของตัวเองค่ะ อีกหนึ่งสิ่งใหม่ที่เปิดตัวมาพร้อม Galaxy รุ่นนี้ก็คือ Bixby ผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นมาโดย Samsung ใครที่ใช้งาน Siri ของ Apple หรือว่า Google Assistant อยู่แล้วนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นการตั้งเวลาปลุกสั่งให้โทรออก สั่งหาข้อมูล สั่งค้นรูปภาพ แจ้งเตือนอีเวนต์สำคัญเป็นต้น เราสามารถปลุกให้ Bixby ตื่นขึ้นมาได้เหมือนกับจินนี่ยักษ์ในตะเกียง ด้วยการกดปุ่มด้านซ้ายของเครื่องค่ะ เบื้องต้นในตอนนี้และก็ในไทยอาจจะยังไม่พร้อมใช้งานเต็มที่นะคะ แต่ว่า Samsung บอกว่าจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ และในอนาคต Bixby ก็จะไปฝังตัวอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆของ Samsung ด้วย คุยกันสนุกเลยค่ะคราวนี้ ข้อที่ 5 สัดส่วนหน้าจอใหม่ S8 และ S8 Plus เลือกใช้สัดส่วนหน้าจอใหม่คือ 18.5 ต่อ 9 มีพื้นที่การใช้งานแบบเต็มตาแทบไม่เหลือพื้นที่สีดำเวลาดูวิดีโอ และด้วยสัดส่วนแบบนี้ค่ะก็ทำให้เราไม่ต้องคอย scroll เยอะอีกต่อไป เพราะว่ามันแสดงผลครอบคลุมได้มากกว่าเดิม แถมรองรับ Multi Window เปิดหลายแอปได้ในจอเดียวด้วย ข้อที่ 6 หูฟังที่แถมมาด้วยระบบเสียงของ S8 และ S8 Plus ได้รับการอัปเกรดเป็นระบบเสียง UHD Audio 32 บิต และมีหูฟัง AKG UHD 32 บิตอย่างดีแถมมาให้ฟรีในกล่อง นี่แหละค่ะภาพรวมของ Galaxy S8 ส่วนคำถามว่าแล้วมีอะไรบ้างที่เราคิดว่าควรจะปรับปรุงได้ นอกจากเรื่องตัวสแกนลายนิ้วมือที่ย้ายไปอยู่ข้างหลังแล้ว ก็น่าจะเป็นเรื่องเครื่องร้อนในระหว่างการใช้งานและราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งราคาก็เริ่มต้นที่ 27,900 บาทสำหรับ S8 และ 30,900 บาทสำหรับ S8 Plus นี่แหละค่ะ แต่โดยภาพรวมทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่า Galaxy S8 และ S8 Plus เป็น smartphone ที่ Samsung นั้นนำออกมาแก้มือได้ดี และเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ